بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ผมนะครับประเสริฐ ยาระมัย เคยทำบริหารกับด้าน โรงแรมมาก็ประมาณ 30 กว่าปี วันนี้จะมาคุยกันเรื่อง การ ประเมินการบริหารความเสี่ยง และความปลอดภัยในอาคารตึกและโรงแรม และก็ใช้ได้กับสถานที่ทั่วไปนะครับแต่ประเทศไทยเราตอนนี้มันมีเหตุการณ์อะไรต่างๆตลอด แต่ความเสี่ยงเนี่ย มันเกิดขึ้นตลอด ความเสี่ยงนี่มันมีเสี่ยงทั้งอย่าง เสี่ยงทั้ง ภัยพิบัติ เสี่ยงทั้งการกระทำเสี่ยงทั้งต่างๆนะครับ ฉะนั้น วันนี้ผมก็มีหัวข้อนี้จะมาเสนอท่านจะมาคุยกันองค์กรต่างๆ มันต้องมีการบริหารความเสี่ยง ต้องดูแลเกี่ยวกับเสี่ยง เพราะมันจะเป็นปกป้องทรัพย์สิน ของอาคารทรัพย์สินขององค์กรนะครับ ถึงทางเราถึงทางรัฐบาลก็ได้ ให้มีการ ให้มีการแต่งตั้งความปลอดภัย เกี่ยวกับคณะกรรมการอาชีวะสิ่งแวดล้อมในสถานที่ประกอบการนะครับ ฉะนั้น ความเสี่ยงเนี่ยมันเป็นภัยหนึ่งที่เราจะต้องคอยดูแลหนึ่งความปลอดภัยในเรื่องอะไรอัคคีภัย ความปลอดภัยในด้านโรงแรมก็เกี่ยวกับห้องพัก และด้านความปลอดภัยในเรื่อง ช่วงเวลาการทำงาน ความปลอดภัยในการประกอบการในสำนักงาน และความปลอดภัยในสารเคมี ตลอดจนความปลอดภัยใน ภัยธรรมชาติ นะครับ ฉะนั้นสาเหตุที่เกิดจาก บ้านเราที่มันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับภัยธรรมชาติหรือต่างๆเนี่ยมันก็มีสาเหตุมาจากอะไร เกิดจากการอุบัติเหตุ เกิดจาก การป้องกันอุบัติเหตุของบุคคลฝ่ายคนบุคคล การป้องกัน อุบัติเหตุเกิดจากเครื่องมืออุปกรณ์ การป้องกันจากสถานที่ต่างเกิดจากสถานที่ ฉะนั้น การที่เราจะ ป้องกันเนี่ยเราต้องดูแลต้องรอบคอบในการ ป้องกันนะครับ สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องตั้งองค์กรมาก็ต้องมีคณะกรรมการบริหารในองค์กรต่างๆใช่ไหมเช่น ตอนนี้เขาจะตั้งเป็นคปอ. คือคณะกรรมการบริหาร ด้านความปลอดภัยและอาชีวะและสิ่งแวดล้อม ฉะนั้นก็ต้องมีอะไรหนึ่ง มีประธาน มีกรรมการ มีเลขานุการ และมีระดับพนักงาน ผู้แทนระดับนายจ้าง ผู้แทนระดับ ลูกจ้างเข้ามาดูแล ความปลอดภัยในสถานที่ตรงนั้น ฉะนั้น เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นปัจจุบันเนี่ย มันก็เกิดจากความเสี่ยงที่เราไม่ได้มีวางแผนไม่มี action plan ทุกในการวางแผนในการ สร้าง อะไร สร้าง ความปลอดภัยสร้าง ความ รู้ กับพนักงาน ต่างๆนะครับ วันนี้ ได้มีคุยเรื่องนี้เรื่องหนึ่งและอีกเรื่องหนึ่งผมจะคุยเรื่อง การดูแลสถานที่ต่างๆเช่น ความปลอดภัยในโรงแรมก็เริ่มมาจากแขกนะครับแขกของเราเนี่ยมันจะมีแขกหลายระดับ มันมีทั้งระดับ VIP ระดับ ทั่วไปฉะนั้น การที่เราจะ ดูการที่เราจะวางแผนกับหน่วยงานต่างๆหรือการบริหารงานเนี่ย มันต้อง รอบคอบนะครับ เรื่องที่สอง ใน เกี่ยวกับ Crisis Emergency Action Plan คือ ในประเทศเราเนี่ยมันจะมีสถานการณ์ต่างๆที่เราวิกฤตต่างๆเช่นวิกฤตเกี่ยวกับ สถานการณ์บ้านเมืองการชุมนุมการอะไรต่างๆเนี่ย สมมติเรามีโรงแรมอยู่ในย่านเนี่ยเราต้องมีการวางแผน ในการวางแผนอะไรวางแผนที่จะ รับกับสถานการณ์ต่างๆนั้นให้ได้นะครับ วิกฤตเกิดจากอะไรน้ำท่วมวิกฤตเกิดจากการ ภัยธรรมชาติวิกฤตจากแต่เราก็ต้องมีขั้นตอนในการดูแลการวางแผนนะครับ ต่อไป เรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัย ในเกี่ยวกับ อัคคีภัย นะครับ อันนี้มาพูดถึง Fire Safety นะครับ มาพูดถึง Fire Safety Hotel Safety เนี่ยมันเกี่ยวกับความปลอดภัยในตัวอาคารกับแขกนะครับ หนึ่ง มันเกิดจากอะไร เกิดจาก องค์ประกอบอยู่3ประการคือออกซิเจนเชื้อเพลิงและความร้อนเนี่ย มันจะเกิดขึ้นมานะครับ สอง แล้วก็เกิดให้การมันก็เกิดการเกิดประชการดับเพลิงเนี่ยต้องดับในภายใน5นาทีหรือ10นาทีในดับรักษาไอ้เครื่องมือ ไฟเกิดจากกี่ประเภทเนี่ยประเภท A นะครับไฟเกิดจากเชื้อเพลิงของแข็งเช่นไม้พลาสติกกระดาษ นะ แล้วก็อันนี้ใช้น้ำดับได้ประเภท A 2ครับไฟประเภท B ไฟที่เกิดจากของเหลวน้ำมัน ทุกชนิดแอลกอฮอล์ทินเนอร์นะครับ 3 ไฟที่เกิดประเภท C นะครับ เกิดจาก กระแสไฟฟ้าเช่นพวกอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ ไฟประเภท K นี่ก็เกิดจากพวกเชื้อเพลิงติดยากพวกไขน้ำมันสัตว์พวกทำอาหารต่างๆเนี่ยนะครับ อุปกรณ์ที่จะดับ ก็มี อะไร hotel มีพวกถังดับเพลิง อันดับหนึ่งคือ dry chemical นะครับอันนี้ดับเพลิงพวกน้ำมัน ไฟที่เกิดจาก class A class B class C นะครับ 2อันนี้ถังน้ำมันพวกฮาโลตอนอันนี้ดับพวก class A class B class C อย่างที่เคยบอกไว้แล้วนะครับ อันนี้ที่มาตรฐานที่เขาใช้กันที่ดับได้ทั่วอย่างคือ ถังดับเพลิงชนิดคาร์บอนออกไซด์หรือ CO2 นะครับ แล้วก็อันดับสุดท้าย ก็พวก โฟม ที่เราใช้ดับกับ อะไร พวกน้ำในห้องใช้ในครัว ไฟประเภท A ใช้ B นะครับเนี่ย 3และสุดท้ายวิธีการใช้ ถังดับเพลิงนะครับอันนี้มันเป็นความรู้หนึ่งดึงปลด กดสายคือดึงจากออกมาจากดึงสายออกมาก่อนปลดสลักแล้วก็กดแล้วก็สายในฐานที่เกิดที่ไฟ และสัญลักษณ์ต่างๆท่านผู้ชมที่ไปตามสถานที่ต่างๆหรือตามโรงแรมหรือตามที่เขา ห้างสรรพสินค้าต่างๆเขาจะมีสัญลักษณ์ไว้เงี้ย จะมี อะไรมีไฟพูนมีไฟนี่มีตู้คาบิเนตมีทางแล้วมีป้ายหนีไฟ ฉะนั้นเราไปพักโรงแรมหรือพักที่ไหนนะเราต้องสังเกตหนึ่ง ประตู exit อยู่ตรงไหน ไฟ exit อยู่ตรงไหน บันไดที่จะหนี บันไดฉุกเฉินที่เราจะหนีเราต้องดูที่ใกล้ที่สุดฉะนั้นเราที่เกิดเหตุกันบ่อยๆที่ว่าไปแล้วก็มี เกิดเหตุอัคคีภัยเกิดเหตุอุบัติเหตุต่างๆแต่เราไม่รู้ทางหนีไฟ ฉะนั้นเมื่อท่านไปพักในโรงแรมที่ไหนนะท่านต้องถามเลยต้องดูเช็คก่อนว่า ประตูหนีไฟอยู่ตรงไหน แล้วก็ในห้องนั้นมีตัวจับ smoke detector มีตัวจับมีสปริงเกอร์มีอะไรเปล่าอันนี้มันเป็นองค์ประกอบของเราที่เราความรู้ของเราที่เรารู้เพื่อ save ตัวเราเองฉะนั้นเราไปที่ไหนเราต้องพยายามสังเกต จุดนี้ไว้ด้วยนะครับ เนี่ย สิ่งที่ควรรู้เขาจะมาบอกเลยเกิดสมมติเกิด emergency เกิดฉุกเฉินเนี่ยเราต้องไปดึงและ fire pole เพื่อขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ของอาคารหรือโรงแรมนั้นเพราะช่วงนี้ รัฐบาลให้เปิดประเทศให้เราได้เที่ยวละฉะนั้นเราไปพักผ่อนหรือไปที่ไหนเราต้องสังเกตตัวนี้สำคัญ ว่าสถานที่เนี่ยมันมีความปลอดภัยมีความ safety กับเราไหม มัน มีความอะไรนะเกิดเหตุ วิกฤตขึ้นมาเราจะทำยังไง เกิดเหตุฉุกเฉินเราจะทำยังไงเราจะเอาตัวรอดยังไงเราทำไง เขาแต่ทาง องค์กรต่างๆอ่ะ หรือสถานที่ประกอบการต่างๆเขาจะมีป้าย มีสัญลักษณ์มีอะไรบอกให้หมดแล้วว่าเราจะควรจะไปอยู่ตรงเราจะต้องอยู่ตรงไหนเราจะต้องทำตัวไงเกิดเหตุฉุกเฉินมานะครับ ความปลอดภัยนี่สำคัญนะครับโรงแรม5ดาวโรงแรมต่างๆไม่ว่าผู้นำระดับประเทศ ส่วนมากจะ organize จะเช็คจากอะไรเช็คจาก ความปลอดภัยความ safety ของสถานที่นั้นที่จะมาพักฉะนั้นโรงแรม chain โรงแรมระดับ five star 5ดาวอ่ะคือมาตรฐานเขามีอยู่แล้ว ลูกค้ามาแขกผู้มาพักเนี่ยเขาจะ คาดหวังในสิ่งที่ ความพึงพอใจหรือการบริการของ โรงแรมต่างๆเหล่านั้นฉะนั้นแขกอาหรับเมื่อว่าแขกอะไรที่เขามาพักเขา จะ ดูจากอะไร ดูจากแบรนด์อยู่จาก chain โรงแรมเช่น ฮิลตัน อินเตอร์คอน แล้วก็ หรือ JW Marriott อะไรเงี้ย เขาจะดูจากอันนี้เป็นหลักว่าเขาจะไม่พักโรงแรม no name เขาจะดูจาก chain เพราะเขาคาดหวังว่าไปโรงแรมนี้ไปอยู่สถานที่นี้ ความปลอดภัยมีคาดหวังว่าเขาจะต้องได้อะไรจากที่เขาจ่าย ไปแล้วเขาจะได้อะไรกลับคืนมาคือคาดหวังได้นะฮะคือเป็น brand standard ทุกโรงแรมเรา5ดาวเนี่ยมันจะมี brand standard ของใครของมันฉะนั้น brand standard ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก แต่ การคาดหวังของลูกค้า สำคัญที่สุดผมอยู่ในโรงแรม ในวงการโรงแรมแล้วก็ได้ดูแขกมุสลิมเราได้ดูผู้นำ ต่างประเทศ ระดับ ราชวงศ์ หลายประเทศนะครับเขาก็เชื่อมั่น ในด้านในทีมด้านความปลอดภัยในทีม Safety Security ของเรา โดยและยิ่งมีระดับผู้นำเป็นมุสลิมด้วยเขาเชื่อมั่นมากที่สุดนะครับ แล้วก็ ผมได้สร้างแบรนด์ให้กับโรงแรมใน5ดาวเนี่ย เกี่ยวกับ ความเป็นเกี่ยวกับ culture ของมุสลิมทำยังไงเช่นเราโรงแรมเราเซต เพิ่มเข้าไปหนึ่ง เราทำอะไร ทิศทาง Directory การละหมาด Calendar เข้าไปในห้องแขกห้องพัก รวมทั้ง อาหาร ที่ฮาลาลหรือหนังสืออัลกุรอานที่เราเอาไปเซตให้เฉพาะแขกที่เป็น VIP มุสลิม ฉะนั้นเราก็สร้างความอะไรภูมิใจให้เขา เขาก็เชื่อมั่น ตอนนี้โรงแรมต่างๆในเครือ 5 ดาวในเครือ chain เขาจะสร้าง brand standard ตัวนี้ไว้เลย เพิ่มอะไรที่เป็นที่มุสลิม เข้ามาพักหรือ VIP มุสลิมเข้ามาพักเขาจะสร้างตัวนี้ขึ้นมาคือ เพิ่มการบริการต่างๆที่ ให้กับแขกตลอดจน ครัวฮาลาลตอนนี้ก็เริ่มสร้างขึ้นมาหลายหลายที่แล้วโรงแรม 5 ดาวก็จะลงทุน จ้าง เชฟ ที่เป็นมุสลิมและเชฟจากตะวันออกกลางที่บ้านเขาล่ะคือมาอยู่เมืองไทย คือนี่คือการสร้างความประทับใจให้แขกคือตอนนี้แขกอาหรับไม่ว่าแขกประเทศไหนไปโรงแรมเขาจะดู5ดาวดู chain เพราะเขาคาดหวังได้ว่ามันต้องมีนู่นมีนี่มีที่สิ่งต่างๆที่ ตาม brand standard ที่โรงแรม กำหนดไปเหมือนห้างทั่วไปอ่ะ เราไป เดินห้างไปอะไรเนี่ยเราก็คาดหวังว่ามันต้องมีสิ่งเหล่านี้และก็บวกด้วยความอะไร safety security ความปลอดภัย คือเขา คาดหวังว่าไปโรงแรม5ดาวไปอยู่ที่นี่ที่นั่น ความปลอดภัยมาก่อน แม้แต่บริษัทอเมริกันต่างๆเช่นเชฟรอนบริษัทต่างๆเนี่ย เขาจะมาเขาที่ไม่ทำไม พนักงานหรือช่างของเขาต้องมาอยู่โรงแรมระดับ5ดาวเพราะเขาคาดหวังกับความปลอดภัยนะครับ ตลอดจนสถานทูตต่างๆที่มาจัดงานวันชาติจัดงานต่างๆเนี่ยเขาก็จะเอาโรงแรมหรือเอาที่องค์กรที่มันมี มาตรฐาน มาตรการเกี่ยวกับด้านความปลอดภัย การบริหารความเสี่ยง อยู่แล้วดูอยู่พักแล้วมาใช้บริการแล้วไม่กระทบ หรือไม่เกี่ยวกับ โอกาสเกิดอุบัติเหตุ ได้ ฉะนั้นระบบความปลอดภัยตลอดตั้งแต่สนามบินยันถึงโรงแรมตอนนี้เจ้าหน้าที่ รัฐบาลเน้นมาก ย้ำมากไม่ว่าองค์กร ต่างๆและก็สถานที่บริการสถานที่ เอกชนต่างๆเน้นเรื่องความปลอดภัย สมมติแขกเรา VIP มาเนี่ยนะ VIP มุสลิมเราเนี่ยนะ แขกมุสลิมแขก VIP มุสลิมหรือระดับราชวงศ์ เขาจะมาเป็นทางการกับไม่เป็นทางการ แต่ก็มันก็การรักษาความปลอดภัยการดูแลก็ไม่มันก็ไม่ได้แบบ แตกต่างกันเท่าไหร่มันคือรักษามาตรฐาน standard ไว้ก่อน VIP มาเนี่ยคือ1สถานทูตเป็นตัวประสาน สถานทูตเป็นตัวหลัก ติดต่อกับ กระทรวงต่างประเทศ แล้วก็ เจ้าหน้าที่คราวนี้ก็จะประสานมาถึงเจ้าหน้าที่สันติบาลที่ดูแลต่างๆ VIP มาเนี่ย1มันจะมี organize checklist ก่อน เข้ามา checklist สถานทูตเข้ามา checklist ในสถานที่องค์กรหรือโรงแรมสถานที่ที่ VIP จะพักนะครับ แล้วก็ เมื่อเจ้าหน้าที่ของโรงแรม ระดับผู้นำระดับผู้บริหาร ก็ต้องมีส่วนที่มาเข้ามาดูแลด้วยก็การเกี่ยวกับการประสานงานนะครับการประสานงาน เจ้าหน้าที่ของโรงแรมเนี่ย จะต้อง ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่สถานทูตอยู่ตลอดนะครับถึงเขาไม่ให้เป็น confidence ลับเฉพาะแต่เราก็ต้องมอนิเตอร์ดูเขา ว่าเขาเคลื่อนไหวไปไหน ฉะนั้นเพราะมันมีปัญหาเกี่ยวกับความปลอดภัยเนี่ยเจ้าของสถานที่ต้องรับผิดชอบเขามีหน่วยตัวเขามีหน่วยส่วนตัวแต่เราก็ต้องประสานงานเราก็ต้องดูแลแบบ คอยอะไรมอนิเตอร์ตามอ่ะ keep monitor ตามไปตลอด เรื่องนี้มันสำคัญนะครับเพราะมันเกิดเหตุแล้วมันก็สำคัญระดับประเทศด้วยถ้าเกิดเป็นผู้นำประเทศนะ คือหลักการมันต้องดูแลเขาตลอดจนกว่าเขาจะ check out แขกทุกคนไม่ว่าเป็น VIP ไม่ว่าถ้าเช็คอินเข้ามาในโรงแรมเนี่ยทางโรงแรมต้องรับผิดชอบตั้งแต่เขาย่างเข้ามาก้าวแรกของ โรงแรมจนกว่าเขาเช็คอินแล้วเอาจาก พ้น เอาออกไปพ้นพื้นที่ของโรงแรมหรือ ก้าวสุดท้ายของโรงแรม ยิ่งเป็น VIP สำคัญเนี่ยเราต้องรับผิดชอบจนทุกอย่างนะฮะ แต่เราก็เชื่อเรามี standard เรามีขั้นตอนในการดูแล รายละเอียดมันเยอะ detail มันเยอะที่ไม่สามารถที่จะอธิบายให้ท่าน ฟังได้นะฮะแต่ก็มีคร่าวๆอยู่นะครับวันนี้ก็ผมก็สรุปว่าความปลอดภัยมันสำคัญนะครับ ความปลอดภัย มันคุมมาถึง อาหาร hygiene ด้วยใช่ไหม hygiene น่ะความปลอดภัยในอาหารมันก็คุมมาถึงเรื่องฮาลาลด้วยนะครับฉะนั้นความปลอดภัยเนี่ย ความ safety security ความปลอดภัยเนี่ย มันถึงคุมทั่วไปนะครับวันโอกาสนี้ผมก็ ขอจบแต่วันเท่านี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าเราจะได้อาจจะมีได้โอกาสได้เข้ามาคุยกับท่านพี่น้องท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์